ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เปิดคลิปอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ก็มารอเช็คอินแล้วก็โหลดกระเป๋านะคะ จริงๆเรามีบินตอนตีหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้มาถึงก็คือสามทุ่ม แล้วก็เคาน์เตอร์เนี่ยเปิดตอนสี่ทุ่มกว่าๆ แต่พี่เขาบอกว่าให้มาเข้าแถวไว้ เพราะว่าวันนี้เราบินของสายการบินเอเชียนาเนาะ แล้วก็พี่เขาบอกว่าสองชั้น แล้วคนมันจะต่อคิวยาว เขาก็เลยบอกให้มาเข้าแถวรอไว้ก่อน ก็อืม เอาจริงๆก็ขี้เกียจ แต่ว่าก็ <laughs> แล้วก็การเดินทางไปเกาหลีรอบนี้นะคะ คือตื่นเต้นอีกแล้วมึง คือถ้าใครติดตามกันมาตั้งแต่แรกเนาะ จะได้ดูคลิปที่ที่ฉันติดตม.นี่ก็แบบเอาจริงๆนะกังวลกังวลใจมากๆ แต่ว่าคือรอบนี้เอกสารเราครบทุกอันเลยนะคะ แบบเราปริ้นเอกสารมาเพียบนะคะ สำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าตอนนั้นที่ฉันติดตม.ไปเจ็ดชั่วโมง เหตุการณ์มันเป็นยังไง ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ แต่นั้นมันคือก่อนโควิดเนาะ อ่ะ เอาเป็นว่า มาลุ้นกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องเข้าให้ได้ ยังไงก็ต้องเข้าให้ได้ เพราะว่ามีภารกิจที่สำคัญ เออ ภารกิจที่สำคัญต้องไปทำนะจ๊ะ แล้วก็ในส่วนของอีกอันนึงก็คือรีวิวนะคะ business ของ Asiana นะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ อุ๊ยแกไม่ได้บินข้ามประเทศมานานมากๆเลยอ่ะ ตื่นเต้น โอเค เดี๋ยวเราเจอกันตอนที่เข้าไปในเล้าแล้วก็อะไรต่างๆเนาะ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูทีละเรื่องนะคะ เช็คอินเรียบร้อยนะคะ ทุกคนก็มีโหลดกระเป๋าหนึ่งใบเนาะ วันนี้เราได้เขาของได้ได้เข้าเล้านะคะของ Miracle นะคะ มันน่าจะเป็นเครือเดียวกัน แล้วก็เดี๋ยวเราไป Fast Track นะคะ ทุกคนหลังจากที่เข้า Fast Track เรียบร้อยนะคะ ก็มาเดินซื้อของ คือช่วงนี้ก็คงไม่ได้ซื้ออะไรมาก แต่ว่าเราไม่มีเสื้อเสื้อยืดเลยนะคะ เราไปซื้อไม่ทันด้วยอะไรรีบๆต่างๆ แล้วแบบเป็นคนที่แบบเนี่ยชอบติดน้อยชิ้นอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าอยู่บนเครื่องก็จะหนาว ก็เลยเดี๋ยวมาดูเสื้อนะจ๊ะ อันนี้เสื้อยืดนะคะ ทุกคนก็จะประมาณหมื่นสองพันกว่าบาท Burberry นะคะ ก็น่ารักแต่ว่า <laughs> เหลือไซส์เดียว แต่ก็น่ารักอยู่นะแต่โค้งจริง เดี๋ยวลองอีกอันนึงนะคะ อันนี้น่ารักมากทุกคน อยู่ที่ประมาณสามหมื่น โอ้ยน่ารักอ่ะ เนื้อผ้าดีมาก แต่ว่าไม่ลดราคานะคะ
โอ้สวย
ไม่มีกระเป๋าตังค์พอดี
ๆโอเค
น่าสงสาร
โอเค
คือเราอยากได้กระเป๋าตังค์มาสักพักแล้ว เป็นคนไม่มีกระเป๋าตังค์ไวเลสแบบเนี้ย ก็จะลำบากเวลาไปไหนใส่ถุงค่ะ ถุงแซว รู้จักถุงแซวกะ ถุงแซวจ้ะเนาะ อันนี้ก็เลิศนะคะ สี่หมื่นหนึ่งพัน เดี๋ยวแปลราคาให้ ไม่อยากจ้ะ กระเป๋าน่ารักมากทุกคนตัวใหม่นะคะ แต่ว่ามันคือตัวใหม่ยังไม่มีลดราคาใดๆ ก็คือ boarding time ประมาณเที่ยงคืน สามสิบ แต่เมื่อกี้ไปถามเขาบอกไปประมาณเที่ยงคืน ห้าสิบ สี่สิบ ประมาณนี้ได้ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูเล้าก่อนนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันมันจะแตกต่างกับแบบช่วงโควิดขนาดไหนเนาะ เราก็จำไม่ได้เหมือนกันนะก่อนโควิดเป็นยังไง <laughs> เอาจริงนะ คือเดินตอนนี้เท่ากับออกกำลังกายละนะคะ เท่าเลย เหนื่อยมากเหมือนตัดสินใจผิดเอาจริงๆนะ แต่ไม่เป็นไร เราพูดไปแล้ว ห้ามเสียศักดิ์ศรี แลกกับการเจ็บข้อเท้าไม่เป็นไร ฉันสู้ฉันเข้าไปปุ๊บหนึ่งฉันก็จะถ่ายถ่ายถ่ายเสร็จแล้วฉันก็วิ่งกลับเหมือนเดิมจ้ะ หุยเราทำเพื่อคนดู ไม่หรอกทำเพื่อตัวเองหิวผ่านประตู gate เรียบร้อยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไป business class ซึ่ง business class น่าจะอยู่บนชั้นสองก็จะแยกทางเดินออกมาอีกทางหนึ่งนะคะ Economy ก็จะนั่งฝั่งนู้นเนาะเราก็จะอยู่ตรงนี้ First Class ไม่รู้ว่ามาน่าจะที่เดียวกันหรือเปล่า เสียงอาจจะรบกวนนิดนึงเนาะเพราะว่าไม่ได้ติดไมค์นะคะ มันจะรุงรังมากๆเลยโอเคทุกคนก็ขึ้นเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตอนนี้จัดกระโปรงกระเป๋าเรียบร้อยแล้วแต่ว่า แกฉันมัวแต่ช็อปของซื้ออย่างอื่นรู้ไหมลืมซื้ออะไร ที่คลีนหน้าจ้ะโฟมล้างหน้าก็เอาไว้ในอีกอันนึงเออไม่เป็นไรแต่ว่ามีกระดาษทิชชู่เปียกแล้วทิชชู่เปียกคลีนก่อนก็อาจจะมีสิวอุดตันบ้างเนาะแต่ว่าขาดไม่ได้คือมาร์กหน้านะคะบนเครื่องนะคะสักแผ่นหนึ่งนะคะแล้วก็ครีมทาตัวต่างๆที่พกมานะก็จะมีฮอร์โมนเอสโตรเจลนะคะกระดาษโน้ตนะคะปากกงปากกาไว้เขียนต่างๆก็พกไว้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้เลยเพราะว่าเราต้องนอนนะคะเดี๋ยวนอนหลับไม่สนิทก็คือต้องกินอมฤตแม็กไนท์นะคะสองร้อยเก้าสิบบาทสามสิบเม็ดนะคะคือพูดง่ายเลยหนึ่งคือแก้ในเรื่องของคนที่นอนไม่หลับนะคะตื่นมาแล้วไม่สดชื่นเนาะแล้วก็ช่วยในเรื่องของความจำนะคะใครที่เบลอจำอะไรไม่ค่อยได้นะคะก็สั่งซื้อได้นะคะกับเราได้เลยเนาะเราขายอยู่นะคะมีคนถามยังขายกูต้าอยู่ไหมขายอยู่จ้ะขายอยู่นะจ๊ะยังขายอยู่เนาะโอเคอันนี้เมื่อกี้พี่พนักงานแอร์นะคะเขาก็จะมาแจกค่ะอันนี้ก็จะเป็นที่อุดหูนะคะแล้วก็อันนี้เป็นที่ปิดตาเนาะแล้วก็อันนี้เป็นเอกสารที่เราต้องกรอกนะคะเดี๋ยวเราก็จะกรอกเลยเวลาลงจากเครื่องจะได้แบบไม่วุ่นวายนะคะโอเค อันนี้จะเป็นภายในห้องน้ำนะคะ อันนี้ก็จะมีแบบน้ำร้อน น้ำเย็น กระดาษทิชชู่ มีแก้วนะคะ มีสำหรับแบบไดร์ผม มีแปรงสีฟันให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราแปรงที่นี่เลยเนาะ แล้วก็โลชั่นนะคะ อันนี้อะไร น้ำยาบ้วนปากนะคะ อุ๊ย น้ำหอมของ L'Occitane ไหนขอลองสิ อ่า กลิ่น lemongrass ปะ อันนี้คือมีหวีให้นะคะ วิธีการชักโครกก็เหมือนห้องน้ำทั่วไปแต่ว่าบริเวณมันจะกว้างกว่านะคะ
Would you like some bread? Tea. Oh, would you like some coffee or tea?
ทุกคนนะคะก็คือผ่านตมเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ฟังเดี๋ยวขึ้นไปบนรถก่อนละกันเนาะ โอเคทุกคนนะคะก่อนที่จะออกไปข้างนอกนะคะก็คือต้องล้างเนื้อล้างตัวกันก่อนเนาะเพื่อความแบบว่าเฮ้ยสะอาดสะอาดสะอ้านนะจ๊ะสำหรับผลิตภัณฑ์ดูแลผิวนะคะวันนี้เราใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะ Journal Body Oil เนาะก็คือนอกจากกลิ่นที่มันปังเอกลักษณ์แล้วนะคะยังไม่พอนะคะด้วยความที่นางใส่น้ำมันสกัดจากธรรมชาตินะคะแล้วน้ำมันสกัดธรรมชาติเนี่ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วเนาะว่ามีพวกวิตามินมีอะไรต่างๆเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ฟังนะคะว่ามันมีข้อดีอะไรบ้างเมื่อกี้ไปนั่งแกะมาคือแบบว้าวมาก ingredient เขาคือแบบมีคุณสมบัติมีสรรพคุณที่ดีมากๆเลยนะคะทุกคนเอามาในเรื่องของกลิ่นกันเนาะเรามีทั้งหมดสองกลิ่นวันนี้นะคะเป็น First Love นะคะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เป็น The Legacy นะคะสำหรับ The Legacy นะคะทุกคนกลิ่นมันจะเป็นเอกลักษณ์มากหอมแบบ unisex นะคะมีความแบบสดชื่นไปในตัวด้วย เนี่ยให้ทุกคนสังเกตดู อันนี้คือเรายังไม่ได้ทาครีมบำรุงหรืออะไรเลยนะคะหลังอาบน้ำเสร็จ จะบอกว่าหลังจากใช้เสร็จทุกคนสามารถสัมผัสได้เลยว่าผิวจะนุ่มขึ้น เนียนขึ้นแบบนุ่มจริงๆ แบบนุ่มแบบแกฉันไม่ได้ฉันไม่ได้ล้อเล่น อันนี้คือแบบจริงๆเนาะสำหรับตัว The Legacy นะคะเขาใช้ในเรื่องของความเด่นของไม้กฤษณานะคะ เป็นไม้ที่ราคาแพงมากตั้งแต่อดีตเนาะจนถึงแบบปัจจุบันก็ยังราคาแพงอยู่ มันเป็นอะไรที่ฮิตแล้วก็ดีด้วยนะคะโอ้แต่ว่าเรื่องกลิ่นอยากจะบอกทุกคนว่ามันไม่ได้แบบติดทนนานขนาดนั้นนะมันจะอยู่ประมาณแบบ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงมันก็จะจางออกนะคะ แต่ว่าการที่ทา body oil นะคะ คือข้อดีมันจะทำให้น้ำหอมที่เราใช้เนี่ยติดทนมากขึ้นด้วยนะคะอ่ะมาถึงในเรื่องของ ingredient ของเขามันเป็นตัว oil ที่แบบ มีคุณสมบัติที่ดีเยอะมากนะคะ เราไม่รู้ว่าเราออกเสียงถูกไหมคือ sunflower oil หรือว่าแปลเป็นไทยเขาเรียกว่าน้ำมันดอกคำฝอยนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของ apricot นะคะ sweet almond ตัว avocado coconut oil นะคะ macadamia oil ด้วยนะคะ มี jojoba oil ด้วยนะคะ คือเขาบอกว่าน้ำมันดอกคำฝอยเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการเก็บความชุ่มชื้นนะคะ เพิ่มความยืดหยุ่นผิวนุ่มเรียบเนียน กระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีวิตามินที่ดีต่อผิวคือ A D K E แล้วก็โอเมก้าหกนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดนะคะทุกคนยังมีแอปพลิคอตนะคะ จะบอกว่าแอปพลิคอตก็มีข้อดีเยอะมากแกคือแอปพลิคอตนะคะจะช่วยในเรื่องของการดูดซึมนะคะของน้ำมันอื่นๆได้ดีขึ้นเนาะตัวนี้ลดการระคายเคือง แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วยนะคะ แล้วก็ almond oil เนี่ยก็คือช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นผิวแห้งหยาบกระด้างนะคะสำหรับตัวแมคคาเดเมียนะคะทุกคนมีกรดไขมันที่มีชื่อว่า palmitoleic สูงนะคะ เป็นไขมันชนิดเดียวกับต่อมไขมันที่เราผลิตขึ้นมา เหมือนกับร่างกายที่ผลิตขึ้นมาเลยนะคะ คือตัวนี้ช่วยในเรื่องของผิวอ่อนเยาว์วัยนะคะ ไม่แก่ก่อนวัยอันควรเนาะมาถึงตัวนี้นะคะ ทุกคนคือกลิ่น First Love นะคะ เราชอบตัวนี้มากเพราะมันเป็นกลิ่นที่มันผสมแบบหวานและสดชื่นไปด้วยนะคะแล้วคือเขาอะให้นิยามว่าเป็นกลิ่นแรกพบนะคะ คือมันจะมีความสดชื่นของตัวลูกแพรแล้วก็มีความหอมละมุนของพลับพลึงนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าถ้าใครไปดมคือ เราจะพูดว่าหอมแบบผู้ดีมันจะคือการจัดไหมแต่มันคือหอมแบบผู้ดีจริง ๆ มันมีความแบบว่าหอมออกทางแบบหอมละมุน แล้วก็มีความสดชื่นไปในตัวแกคือมันดีมาก อุ๊ย <laughs> ฉันบีบมาเยอะฉันขออนุญาตทาก้นละกัน คือตัวนี้นะคะเด่นในเรื่องของตัว jojoba oil นะคะ macadamia oil แล้วก็มีแอปริคอตด้วยนะคะ ตัวนี้ยังไม่พอแค่นั้นเนาะยังมีในส่วนของ avocado oil นะคะ แล้วก็ coconut oil ด้วยนะคะ แล้วก็มี olive ด้วย olive oil ด้วยนะคะ ทุกคนมาถึงในเรื่องของ jojoba oil jojoba oil ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สรรพคุณดีมาก เพราะว่า jojoba oil เนี่ยช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ดีนะคะ ข้อสำคัญคือมันไม่อุดตันรูขุมขนด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็มีวิตามิน E สูง มีantioxidant สูงนะคะ บรรเทาอาการแสบไหม้ได้ดี จะบอกว่า jojoba oil คือเป็นอะไรที่เลิศสรรพคุณเยี่ยมนะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังมีในเรื่องของ grape seed oil นะคะ หรือว่าตัวน้ำมันจากเมล็ดองุ่นนะคะ ก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ดูแลในเรื่องของริ้วรอยได้ดีเนาะ แกเราอยากให้ทุกคนไปลองที่บูธเขาก่อนก็ได้นะคะ จะรู้เลยว่าพอทาปุ๊บนะคะ คือเนียนนุ่มอย่างเห็นได้ชัดหลังแรกใช้เลยอะให้เราพูดตรงๆเลย แต่ก่อนนะเราไม่เคยใช้ body oil เลยเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเหนียวเหนอะหนะแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยชอบเออแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะมีความแบบซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะแต่ทีนี้ก็ต้องใช้ในปริมาณที่เหมาะสมนะ แต่ว่าเราแนะนำว่าให้ทาตอนกลางคืนก่อนนอนก็ได้นะคะ แต่อยากจะบอกว่าคือมันมีประโยชน์เยอะมากๆเลยนะคะ ก็แนะนำว่าให้ควรมีอะไรแบบนี้นะคะ ที่ไปช่วยเสริมกันนะคะสำหรับสาขาของ Journal นะคะมีทั้งหมด สี่ สาขานะคะ ก็คือมีเซ็นทรัลลาดพร้าวเนาะที่อยู่กรุงเทพนะคะ แล้วก็มีสยามสแควร์วันนะคะที่อยู่กรุงเทพนะคะ แล้วก็มีเชียงใหม่อยู่วันนิมมานแล้วก็เมย่าเชียงใหม่นะคะ สามารถไปเลือกซื้อกันได้เลย แต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกที่จะไปสาขาแนะนำว่าให้เข้าในเรื่องของ Facebook ก็มีนะคะ Facebook Fanpage เนาะเดี๋ยวเราแปะไว้ให้ แล้วก็ ไลน์ Official ด้วยค่ะ แล้วก็มี Shopee Lazada ด้วยนะคะ นอกจากตัวนี้ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆ มีน้ำหอมของเขาด้วยนะคะ สามารถไปอ่านและไปส่องกันได้เลยนะคะ อยากจะบอกว่ามันว้าวและมันดีจริงๆเนาะ ฮัลโหล มาอัปเดตกันนิดนึง เหมือนตายไปเลยเนาะ <laughs> คือเหนื่อย เมื่อวานเหนื่อยนะคะ ก็คือเมื่อวานพูดถึงไหน ก็มีทางโรงพยาบาลมีรถมารับนะคะ แต่ว่าเหมือนเขา support เรื่องค่าใช้จ่ายเนาะ ลองถามดูก็ได้ อาจจะมีโปรโมชั่น เออ อาจจะมีโปรโมชั่นนะคะ แต่ว่าถ้าจ่ายเองก็อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน วอน ก็ประมาณ สองพัน กว่าบาท แล้วแต่ rate เมื่อวานมาถึงก็ คือเราต้องเช็คอินบ่ายสอง เรามาถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงเกือบเที่ยงเนาะ แล้วคือตรงเนี้ยมันอยู่ย่านเขาเรียกว่ากังนัมเนาะ แล้วเราก็เคยมาอยู่แล้วนะคะ เราก็พอจำได้ว่าร้านมินิมาร์ทตรงนี้มีตรงนี้มี เฮ้ยมันยังไม่ปิดเว้ย มันยังมีแบบร้านคุณลุงร้านอะไรอย่างเงี้ยยังอยู่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยแบบไปดูผลไม้ไปดูอะไร แล้วก็ไปนั่งกินข้าวนะคะ ร้านร้านไม่รู้ชื่อว่าร้านอะไรลืมถ่ายชื่อร้าน แต่อร่อยมากเลยมันเป็นชีสแบบ pork นะคะ คือส่วนใหญ่เมนูในเกาหลีนะคะ น้อยอะที่จะเป็นภาษาอังกฤษตามว่าผสมผสมอะไรอะไรอย่างเงี้ย ชื่อเมนูก็ไม่ได้สังเกต แต่ส่วนใหญ่จะเป็นป้ายเกาหลีหมดเลย แล้วแต่ร้านด้วยนะ แต่ว่าราราคาอาหารก็ไม่ได้แรงมากนะสำหรับเราพอโอเคอยู่ก็คือประมาณร้อยสองร้อยสามร้อยอะไรประมาณนี้ แต่อันที่ถูกก็มีเนาะ มาถึงในเรื่องของเป็นยังไงบ้างในการผ่านตมนะคะคือแบบมึงตื่นเต้นมาก เอาจริงๆนะ <laughs> คือเก็บความตื่นเต้นมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ คือตอนแรกอยากจะพูดตรงนั้นแบบมันเหนื่อยมันง่วงมากๆเลยเนาะ มันนอนบนเครื่องเอาจริงๆนะ มันก็นอนได้แค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงอะนอนได้แป๊บเดียวนะคะ ต้องตื่นแล้วเนาะ อ๋อ ตื่นมากิน <laughs> พระอาทิตย์มันขึ้นเร็วกว่านะคะ เพราะว่าที่เกาหลีเหมือนเร็วกว่าที่ไทยประมาณ สอง ชั่วโมงป่ะ สอง ชั่วโมงกว่าๆนะคะ นี่ก็แบบว่าให้เขาพูดอีกรอบนึงเนาะ แล้วเราก็ตั้งใจฟังนะคะ ก็คือเขาว่าถามว่ากลับวันไหน นี่ก็เลยบอกว่า อ๋อ วันที่ ยี่สิบ แล้วนางก็บอก July เหรอ ใช่ แค่นั้นแหละ แล้วนางก็บอก bye goodbye นี่ก็ bye bye thank you <laughs> แค่นั้นเลย คือรอบนี้แบบ เอ้านึกจะง่ายก็ง่ายแบบใจขาด มึงงงว่า คือวันรอบนี้ฉันแบบเตรียมเอกสารเป็นแพ็คเลยนะคะ ก็ไม่ดูเนาะ แต่คือเราอะตั้งใจไว้แล้วว่าคนเกาหลีเขารักฉัน ฉันต้องผ่านตมแบบง่ายๆ อุ้ยเอาไปใช้ได้นะ มันเขาเรียกว่าเป็นการ manifest หรอ คือเหมือนการแบบคิดอะเออ เดี๋ยวเราจะมาแชร์กันว่าเราอะทำของดรโจดิเพนซ่านะคะ ดีมากๆเลย มันมีช่องไทยอันหนึ่งเดี๋ยวเราแปะให้เลยแล้วกัน แล้วไปฟังดูเนาะ มันเหมือนเป็นการแบบว่า นี่ไง making your mind matter นะคะ คือเขาออกหนังสือหลายเล่ม แต่อันนี้คือ you, you are the placebo เนาะ ช่วงนี้ก็กำลังฝึกภาษาอังกฤษก็คือแบบอยากให้ภาษาอังกฤษตัวเองแบบดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแหละเนาะ เออ คนเราต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ก็หายห่วงทุกคนเราไม่ติดตมค่ะ คนเกาหลีเขารักฉัน <laughs> เฮ้ยบาย ไว้เจอกัน อี พี หน้านะคะทุกคน อยู่เกาหลียาวๆไปเลย ยี่สิบ วัน จุกๆ ทำงาน เรียนออนไลน์ <laughs> บ๊ายบายค่ะ